Shelf ใหม่ It's beautiful wood, isn't it?
It's extremely hard wood, yes.
แล้วก็ทำให้มันมี curve ตรง นี้
It's called Panga Panga. Panga Panga wood.
ฝีมือลูกชายฮิว ลูกชายฮิวทำให้ อันนี้คือ shelf อันเก่า ฮิวเขาอยากได้ตรงนี้ตัดมน ลูกชายฮิวก็เลยตัดให้
I try to put a hole in the bottom to put a screw in. It's not even made a mark. It's incredibly strong wood. Maybe I'll hold it on the...
See how curve, beautiful curve in it. Oh yes.
Yes. And the way he sanded it off so you don't sort of see the grain.
Well done, Harry.
Yeah, well done, Harry.
สปอยขั้นสุดดูดิ กำลังกินข้าวอยู่ ใครอนุญาตให้หนูขึ้นมานอนเนี่ยฮะ โอ้ดูทำตา สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ วันนี้วันที่2กุมภาพันธ์ วันเกิดของเอมิลี่ที่ทำงานด้วยกันกับโอ เช้านี้เราพากันไปที่โรงแรม ไป induction กับบริษัทใหม่ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วมันก็ทำให้เราตื่นรู้ว่า ระบบการทำงานในบริษัทหรือในโลกปัจจุบัน เขาออกแบบมาเพื่อ ถ้าวันหนึ่งเราตายไปก็มีคนใหม่มาทำงานแทนเราเสมอ ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองสำคัญ อย่าคิดว่าตัวเองทำงานเก่ง ทำงานดีที่สุด เพราะวันหนึ่งเราตายไปเขาก็หาคนใหม่มาแทนค่ะ วันนี้โอก็เลยมาที่ในโรงรถ มาหาเนื้อสัตว์ไปกิน ว่าจะเอาเนื้อสัตว์ทำอะไรกินดี เดือนนี้โอทำงานอีกทีหนึ่งวันพฤหัสศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ เดือนที่แล้วโอทำงานแค่ ตารางงานโอทำงานแค่7วัน ไม่ได้วันละ8ชั่วโมงนะ วันละประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดือนนี้โอก็เลยได้เงินน้อยมาก มีหลายคนเลยนะ พนักงานที่ทำงานในโรงแรมโออะ มีหลายคนเลยที่ลาออกไปเลย เขาไปได้งานใหม่เป็นทำงานทำความสะอาดในโรงพยาบาล บางคนก็ไปทำงานในโรงแรมอื่นที่อยู่ในเมือง ฮิวมาละ เมื่อเช้านี้ฮิวไปโรงพยาบาล ฮิวโทรมาบอกว่าเปิดประตูโรงรถให้หน่อย โอก็เลยมาเปิดประตูโรงรถให้ฮิว แล้วก็มาเอาของในตู้เย็นด้วยนู่น มาละ กลับมาจากโรงพยาบาล นี่คือรถขี่ไปโรงพยาบาล เฮ้ย อาหารเบรกวันนี้นะคะ ของกินเล่นโอ้ยำปลาหมึก โอโกงโดยการใช้น้ำยำน้องพร <laughs> นี่ค่ะ ยำปลาหมึกทำง่ายมาก ตามด้วยนี่นะคะ ทุเรียน
Do what she wants.
อร่อย
All right, man.
Go down low, sit with your knee. You can see.
Oh, it looks lovely.
That is your protection.
Yum, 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 yum. It tastes wonderful, I'm sure. <laughs> Oh, God, I got a sniff of it. That's so bad.
ทำอะไรกันคะเด็กๆ This is a pen. This is a pen. This is a pen. บรรยากาศตอนเย็นหลังกินดินเนอร์ แมว น่ารักมากเลยอยู่ใกล้ๆ พ่อกับแม่อยู่ไหนก็อยู่ใกล้ๆ ดินเนอร์วันนี้กะเพราไก่ไข่ดาว Enjoy ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ของโอ ใส่พริกเยอะๆ
Ah.
นี่โอพาเพื่อนๆมาดูเหยื่อของการไถฟีด โอได้อันนี้ของ Skin Food Water Pad โอดูไถฟีดแล้วเขารีวิวว่าใช้หมดแล้วเขาก็ซื้อต่อเนาะโอก็เลยตกเป็นเหยื่อ ส่วนอันนี้เป็นแชมพูอาบน้ำให้แมว อาบน้ำแห้ง แล้วก็อันนี้โอเห็นเขาทาลิปสีสวยๆ โอเลยลองซื้อมาทา <laughs> ตกเป็นเหยื่อ
Right.
ทาปากแล้วมันจะเป็นสีนี้ และทีนี้เขาบอกว่าให้เช็ดออกแล้วมันจะเป็น stain. You remove it, then it will leave the stain of the color that you like. Not I like, but look, the color will be that natural.
That's fine. That's fine.
And it stay long too.
Good. Well done.
It's the color like my lip color. It's okay?
It's okay. I like it.
<laughs> ดูฝีมือตีโฟมโอ้เดี๋ยวนี้เก่งมากเลย ต้องขอบคุณน้องแววเลย เพราะว่าแววเป็นคนส่งลิงก์คลิปมาให้โอ โอก็เลยตีเป็นเลยดูสิ อย่างโฟม อย่างโฟมจริงๆเลยอะแล้วก็ใช้ผงชา 2 กรัม แล้วก็อุณหภูมิน้ำ 60 องศา ดู สุดยอด สวยเลยอะโฟมสวยมาก ดินเนอร์วันนี้เป็น roast beef ฝีมือฮิว
FUA.
Thank you. What FUA mean?
Fucked up again.
ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นข้าว เนื้อย่างเทริยากิ มันคือเนื้อย่างที่เหลือจากเมื่อวานนั่นเอง
Like a little pancake.
นี่นะคะ หลังจากดินเนอร์ เราก็ตามด้วยมัทฉะ green tea แล้วก็ขนมขนมโดราเอมอน
No, it's not.
<laughs> ขนมโดราเอ
<laughs>
มอน
That's not what it's called. I'm just making that up.
ดูสองหนุ่ม <laughs> หิว Look at those two cat.
Yeah. Relax.
นอนกันคนละท่าเลยนะ สบายไหมมาริโอ เขาไม่เชื่อโอเขาว่าโอกุเรื่อง นี่คือขนมของโดราเอมอนจริงๆ โดราเอมอนชอบกิน อร่อย <laughs> เอ็ดดี้ เดี๋ยวนี้โอกลายเป็นมือตีฟอง <laughs> มือชงมัทฉะประจำบ้าน ฮิวเลิกตีไปแล้วฮิว give up <laughs> ตียังไงก็ไม่ได้ฟองสวย ได้ฟองสวยมาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.